ครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆหลายท่านมีข้อกังวลใจข้อสงสัยนะครับว่าทำไมกรีดยางยางก็ออกดีนะครับออกไหลตามมีดปกติแต่ว่าทำไมหยุดเร็ว โดยเฉพาะมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่มี ข้อมูลตรงนี้บ่าวโรจน์ก็จะมาแชร์มา บอกผ่านนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการของทางธรรมชาติของต้นยาง หรือ อระบบ ความสัมผัสอากาศน้ำใต้ดินนะครับ คือเนื่องจากว่าในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอฝนเนี่ยมันจะเจอทั้งฤดูแล้งฤดูร้อนมาใช่ไหมครับ ระบบน้ำใต้ดินอ่ะ มันยังน้อยมากนะครับ ฉะนั้นต้นยางก็ ผลิตแต่น้ำยางนะครับมีน้ำยาง คือ รากหาอาหารมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ก็ยังมีแต่น้ำยาง แต่ว่าน้ำหล่อเลี้ยง ในผนังเซลล์ในเซลล์ในท่อ ยังไม่มียังน้อยอยู่นะครับ ฉะนั้นพอมาถึงต้นฤดูฝน นะครับ สังเกตว่าเวลาเรากรีดเนี่ย น้ำยางมันไหลดีแต่ว่าหยุดไว นะครับ แล้วก็จะมา ความข้นของน้ำยางก็จะ หยุดเร็วนะครับทำให้หน้ายาง ไม่สามารถที่จะไหลต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับคือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็จะสังเกตทุกๆสวนของบาโรสก็เป็นนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่บางพันธุ์บางพันธุ์ที่มีความเข้มข้นหรือความเจือจาง น้ำน้ำยาง เยอะนะครับคือความเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางน้อยนะครับยางมันก็ไหลนาน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ต้นที่พันธุ์แต่ละพันธุ์ด้วยมันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างสวนบาโรสเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับแต่มีส่วนหนึ่งที่เป็น นะครับก็คือ หยุดเร็ว แต่บางส่วนก็ให้ผลผลิตธรรมดาปกตินะครับฉะนั้นเรามาพูดถึงต้นที่หยุดเร็วนะครับต้นที่หยุดเร็วเนี่ย ถามว่าปัจจัยอื่นๆก็มีส่วนแต่วันนี้บ่าวโรจน์จะมาพูดถึงปัจจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมน้ำใต้ดิน ของต้นยาง ถ้าน้ำเพียงพอเขาก็สามารถที่จะเจือจาง มากับท่อผนังท่อผนังเซลล์ท่อน้ำยางเนี่ยทำให้ น้ำก็ขึ้นมากับน้ำยาง นะครับการเจือจางของน้ำยางก็มากขึ้น น้ำยางก็ไหลนานขึ้นนะครับความเข้มข้นมันน้อยลงนะครับน้ำยางก็ไหล นานขึ้น อันนี้เป็นปกติจะสังเกตว่าช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนต้นฝนเนี่ยเปลือกจะแข็งใช่ไหมครับเวลากรีดเปลือกจะแข็ง เปลือกจะแข็งเพราะว่าหน้ายางยังขาดน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ ก็คือระบบ การดูดซึมน้ำมาผนังท่อเซลล์ผนังเซลล์ท่อน้ำยางยังน้อยอยู่ ทำให้เปลือกยางก็ยังแข็งอยู่นะครับ และหลังจากที่เข้าสู่ช่วงกลางฤดูฝนนะฮะ ก็จะทำให้ น้ำยางเจือจางต้นที่มันมีความเข้มข้นอยู่ก็จะเจือจาง มากขึ้น น้ำยางก็จะไหลนานขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลและปกติทีเดียวนะครับหน้ายางก็จะนิ่มขึ้นด้วยนะในช่วงกลางๆฤดูฝน จนมาถึงช่วงปลาย ปลายฝนเข้าสู่ต้นหนาวช่วงนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าน้ำยางผลผลิตน้ำยางได้เยอะขึ้นน้ำยางไหลนานขึ้น อันนี้พูดถึงเรื่องของธรรมชาตินะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเร่งหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับก็คือน้ำยางก็จะไหลนานขึ้นในช่วงปลายฝนต้นหนาว จนไปถึงหน้าหนาวในสักระยะหนึ่ง นะครับ ก็จะยังไหลอยู่หน้าหนาวนี่อากาศเย็น ระดับหนึ่งเนี่ยทำให้น้ำยางเนี่ยความเข้มข้นของน้ำยางเนี่ยยางไม่แข็งตัวเร็วนะครับหมายถึง ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าหนาว ยางก็จะไม่แข็งตัวไว ทำให้การไหลนานนะครับจะสังเกตว่าหลายท่านหลายพันหลายสวน จะได้ผลผลิตในช่วงหน้าหนาวนะครับแต่จะจริงหรือไม่หรือจะเหมือนกันหรือไม่อันนั้นก็ต้องคอยสังเกตที่ไร่ที่สวนเราด้วยแต่ของบาโรดเนี่ย ปลายฝน จนไปถึงหน้าหนาวเนี่ยจะได้ผลผลิตดีนะครับอันนี้ของบ่าวโรจน์นะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นอย่าเพิ่งว่ากันนะครับอย่าเพิ่งว่ากัน อย่าหาว่าบ่าวโรจน์โกหกนะครับบ่าวโรจน์ไม่ได้โกหกบ่าวโรจน์พูดถึงสวนตัวเองนะครับดูคลิปให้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 จบนะครับบางท่านดูคลิปต้นๆก็หาว่าบ่าวโรจน์เอาข้อมูลเท็จมาพูด นะครับถ้าบ่าวโรจน์ไม่ได้ทดสอบทดลองกับสวนตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นจริงบ่าวโรจน์จะไม่เอามาพูดมาเผยแพร่แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนฟังคนดูฉะนั้นคนที่บอกว่าเอ้าของกูของผมเหมือนไม่เหมือนอย่างนี้เนี่ย ก็ของคุณเหมือนไม่เหมือนก็ไม่ใช่ว่าของคนอื่นจะเป็นเหมือนคุณนะครับแต่ละสวนไม่เหมือนกันแน่นอนครับบางคนนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี อีกท่านหลายๆท่านที่ใช้จุลินทรีย์ จุลินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่บ่าวโรจน์ไม่ได้คิดเงินไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีลิขสิทธิ์บ่าวโรจน์แนะนำให้ใช้เนื่องจากว่าปุ๋ยเคมีมันแพง เราก็หาสิ่งทดแทนที่มีประโยชน์จริงให้ไปใช้ลองดูแต่บางคนก็ทำแล้วไม่เกิดผลมันอาจจะช้าไม่ทันใจแต่ว่าบางคนที่ทำแล้วเออมันก็ได้ผลดี ก็ต้องเป็น สิ่งที่ดีกับคนนั้นไป นะครับไม่ใช่ว่าบางคนทำไม่ดีทำไม่ได้ผลแล้วบอกว่าผมบ่าวโรจน์โกหก นะครับอย่าลืมว่าแต่ละสวนแต่ละท่านเนี่ยอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีหลายท่านที่เอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์แต่ท่านที่เอาไปใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าว่ากันนะครับอาจจะ ช้าอาจจะต้องใช้เวลาปรับสภาพดินอะไรต่างๆนะครับแต่อย่าเพิ่งพูดว่าบ่าวโรจน์โกหกนะครับเพราะว่าบ่าวโรจน์ใช้ข้อมูลมาจากท่านอื่นจริงไม่ได้คิดค้นขึ้นนะครับบ่าวโรจน์ไม่ได้เก่งขนาดต้องคิดค้นขึ้นเองบ่าวโรจน์ก็ไปลอกเลียนมาจากคนอื่นนะครับเอาสูตรของเขามาทำแล้วทดลองกับตัวเองแล้วบังเอิญว่ามันได้ผลนะครับมันเกิดการเจริญเติบโตเกิดการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่เจอเหตุการณ์หรือเพิ่งเจอนะครับ อาจจะยังกังวลใจอยู่ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อต้นยางเราได้รับน้ำนะครับ ความชุ่มชื้นหน้าดินใต้ดินเยอะ เพียงพอเขาก็จะ ขับเข้าสู่ระบบนะครับ คือนำน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงในผนังท่อเซลล์ต่างๆได้ดี ก็จะทำให้อาการเจือจางของความเข้มข้นของยาง มากขึ้น ก็จะทำให้การไหลนานขึ้น ผลผลิตก็จะได้มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางพันธุ์บางต้นก็ตอนนี้ก็น่าจะดีปกติแล้วใช่ไหมครับ ของบาโรดครึ่งหนึ่งก็ปกติอีกครึ่งหนึ่งก็ยังไหลช้าอยู่ไม่ใช่ยังไหลน้อยอ่ายังไหลหยุดเร็วอยู่นะครับ ก็รอรออยู่นะครับว่าอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คงกรีดเรื่อยๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนมาตลอดนะครับ ในช่วงฤดูฝนแล้วก็เข้าพายุเข้าทุกอาทิตย์นะครับ ก็ยังกรีดยางไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบาโรดก็จะขึ้นซับไตเติลนะครับ เป็นข้อมูลที่บาโรด ได้มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ว่าบาโรดไม่ได้พูด ลอยๆไปนะครับ บาโรดมีข้อมูลที่สามารถ ศึกษาและค้นคว้าหาได้ใน Google นะครับ เยอะแยะไปแล้วก็ในกยทก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับ บาโรดไม่ได้พูดมั่วไม่ได้พูดเองคิดเองเออเองนะครับ แต่ว่ามีแหล่งข้อมูลมาเพื่อที่จะประกอบกับ การทำสวนยางของตัวเองนะครับ แล้วก็เผยแพร่กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมีการกรีดเพื่อจะไปดูว่าสวนยางของบาโรดกรีดแล้วน้ำยางเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับต่อนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะทำให้การไหลของน้ำยาง ไหลนานขึ้น นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าหนาวจัดนะครับ หนาวจัดนี่ก็ก็ไม่ไม่ดีเหมือนกัน แต่ถ้าอากาศกำลังดีเนี่ยอากาศเย็นๆสบายเนี่ยนะครับ ความความเย็นก็ทำให้ การแข็งตัวของน้ำยางช้าลงนะครับ ก็นั่นหมายถึงว่า จะทำให้น้ำยางไหลนานขึ้นนะครับ บวกกับน้ำใต้ดินเนี่ย เยอะความชุ่มชื้นใต้ดินเนี่ยเยอะแล้วก็จะทำให้ ระบบน้ำในผนังท่อ ก็เยอะเช่นกันนะครับทำให้การเจือจางความเข้มข้นของน้ำยางเนาะมากขึ้น
อ่าก็จะเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็จะน้อยลง และทำให้การไหลของน้ำยาง นานขึ้นนะครับในช่วงฤดูกลางกลางฝนจนจนถึง ต้นหนาวนะครับก็จะได้ผลผลิตดีนะครับนู่นแหละครับไปถึงหน้าร้อนนู่นแหละครับก็จะ ลดลงบ้างนะครับเนื่องจากอากาศร้อนก็จะทำให้ หน้าแห้งเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติในช่วงนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับผม ในเรื่องของการหยุดไหลเร็วนะครับบางสายพันธุ์นะครับ ย้ำนะครับคือบางท่านอาจจะดูคลิปบ่าวโรจน์ไม่จบแล้วก็ด่วนตัดสินบ่าวโรจน์ว่าบ่าวโรจน์โกหก โน่นนี่นั่น คือจริงๆถ้าบ่าวโรจน์โกหกก็หมายความว่าคนที่ให้ข้อมูลบ่าวโรจน์มาก็โกหกเช่นกันนะครับเพราะว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้ อ่าไม่ได้เอาข้อมูล พูดขึ้นมาเองนะครับเพราะบ่าวโรจน์ก็ต้องไปหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ ซึ่งบางข้อมูลก็ไม่สามารถที่จะมา อ่า แอบอ้างหรือมากล่าวในที่นี้ได้เนื่องจากบางข้อมูลเขาก็มีลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ฉะนั้น บาโรดไม่ได้คิดขึ้นเองเออเองนะครับบาโรดจะเอาข้อมูลมาจากแหล่งข่าวอื่นๆ นะครับฉะนั้นถ้าบางท่านมี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าบาโรดโกหกโน่นนี่นั่นแสดงว่า แหล่งข่าวที่บาโรดไปเอาข้อมูลมาก็แสดงว่าเขาก็โกหกบาโรดอีกเหมือนกันฉะนั้นทุกๆท่านนะครับต้อง อ่าเข้าใจนะครับ เอฟ ซี บางท่านที่ว่าตัวเองเก่งแล้วนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่บาโรด ไม่ได้สอนท่านเพียงแต่ว่าบาโรดนำเรื่องราวบางเรื่องที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมาเล่าสู่มาแชร์ประสบการณ์ให้ ให้เพื่อนๆฟังนะครับ
ต้นนี้ก็แห้งแล้วนะครับ แห้งดีแล้ว ก็สามารถกรีดได้นะครับ ก็เวลากรีดเนี่ย ไหลเห็นไหมครับแตกออกมา ตามมีดเลยก็ว่าได้นะครับ ตามมีดมาเลยนะครับ แต่ปัญหาต้นนี้ไม่มีนะครับก็คือว่าตอนนี้ความเข้มข้นของน้ำยางเปอร์เซ็นต์น้ำยาง ก็ ถูกน้ำที่อยู่ในผนังท่อเซลล์เซลล์ท่อของน้ำยางเนี่ย ขึ้นมาเจือจางนะครับความเข้มข้น ทำให้การไหลของน้ำยางต้นนี้นะครับ ดีแล้วนะครับก็คือว่านานไหลนานนะครับ สี่ห้า ชั่วโมง ก็จะทำให้ผลผลิตต้นนี้ดีกว่าต้นที่ น้ำยางมีความเข้มข้นอยู่นะครับ จะไหลนานนะครับ นี่คือต้นที่บ่าวโรจน์เลือกกรีดเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะว่าต้นมันแห้งกรีดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ คือต้นอื่นๆมันไม่แห้งก็เลยเลือกต้นนี้นะครับ แห้งแล้วนะครับเนี่ย ก็อันนี้คือหยุดแล้วนะครับ แต่ยังหยุดไม่สนิทนะครับ ก็กรีดมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้เก้าโมงนะครับ ก็ไหลปกติหยุด หยดช้าแล้วนะฮะตอนนี้ ก็ถือว่าไหลปกตินะครับ ก็ต้นนี้ความเจือจางมาก นะครับ คุณภาพความเข้มข้นของยางก็ น้อยลงนะเห็นไหมครับไม่เหนืดละเหนืดความเหนืดน้อยลงนะครับ ความข้นน้อยลงนะครับ ทำให้น้ำ เยอะ นะครับทำให้น้ำเนี่ยจะจะค่อนข้าง เจือจางกับน้ำยางมามากขึ้นนะครับ การไหลก็เลยไหลนานนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็จะได้ จริงๆ <laughs> ต้นนี้จะได้มีดละถ้วยนะฮะมีดละถ้วยเล็กนะครับถ้วยพันซีซีนี่นะฮะ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็กรีดดูเป็นตัวอย่างนะครับ